มันถูกกำหนดไว้แล้ว
อย่าขัดขืน ไม่ว่าเรื่องมันเจ็บไป ไปแก้ตัวให้โรงพักเลย
เรียบร้อยเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
งั้นผมขอตัวกลับก่อนครับ
ครับ คนร้ายรับสารภาพว่ามาดูลาดเลาก่อนหน้านี้เห็นว่าบ้านไม่มีคนอยู่ ก็เลยถือโอกาสเข้ามาขโมยของ บังเอิญผมจ้างคนงานมาทำความสะอาดเตรียมให้คุณนาวิทย์เข้าพัก ก็เลยเจอกับโจรเข้า
ผู้หญิงคนนั้นมาสมัครเป็นแม่บ้านเหรอ
ครับ น่าสงสารนะครับวันแรกก็ได้เรื่องเลย
แล้ว เขารู้ไหมว่าฉันเป็นเจ้าของบ้าน
พอดีผมยังไม่ทันบอกนะครับรอให้เจอคุณนาวิทย์ก่อนจะได้แนะนำทีเดียวเลย
ฉันไม่คิดเลย ว่าจะได้เจอเธอที่นี่ เธอก็คงไม่รู้เหมือนกันสินะ ว่าที่นี่เป็นบ้านของฉัน คงเป็นเพราะโชคชะตา ที่ทำให้เราได้มาเจอกันอีก
ไหนพี่เจง บอกฉันอีกทีสิว่าลูกหนันโทรมาบอกว่าไง
บอกว่าได้งานทำที่ร้านขายของอะค่ะเขาให้เช็คสต็อกสินค้าแล้วก็เริ่มงานวันนี้เลยแต่บอกว่าจะกลับค่ำๆค่ะ
นี่มันก็จะสามทุ่มแล้วนะพี่เจง ทำไมยังไม่กลับมาอีกอะ
เขี้ยมครับนายเขี้ยม
อ่ะ ไอเดือ
เขี้ยม
วางไงไว้เดือ
ไม่เห็นครับ
ไม่มีเลยค่ะ
หาจนทั่วเลยนะครับ
แล้วกัน
หน้าบ้านหลังบ้านหาหมดเลยจ้ะ
พี่สหัสอาจจะเจอก็ได้นะป้า ว่าไงสหัส
ผมขับรถวนจนทั่วตลาดแล้วครับ ไม่เจอ ร้านก็ใกล้จะปิดหมดแล้วด้วย
โอ้ยคุณหนันนะคุณหนัน ถ้าจะติดงานอะไรก็น่าจะโทรมาบอกพวกเราสิคะไม่น่าจะปล่อยให้ห่วงกันแบบนี้เลยอะ
คุณ คุณครับ คุณ คุณ
คุณนาวิทย์
ฟื้นแล้วเหรอ ฉันไม่คิดเลยว่า เราจะได้เจอกันที่นี่ เธอคือ คุณหนันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เธอไม่ใช่คนที่ ไปเจอฉันที่กรุงเทพเหรอ
เออ ฉันไม่เข้าใจว่า คุณพูดถึงเรื่องอะไร
ก็ได้ก็ได้ไม่เป็นไร งั้น เธอชื่ออะไร
ฉันจำเป็นจะต้องบอกคุณด้วยเหรอคะ
ใช่ ถ้าเธออยากทำงานที่นี่
แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของคุณสุชายไม่ใช่เหรอคะ
ฉันนี่แหละเจ้าของบ้าน สุชายเป็นผู้ช่วยฉัน
งั้นฉันขอลาออก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนี่ ฉันบอกว่าเดี๋ยวก่อนไม่ได้ยินเหรือไง
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
แต่เธอต้องตอบคำถามฉันก่อน ถ้าเธอไม่ใช่คุณหนัน ทำไมเธอต้องลาออกด้วย
ฉันมีเหตุผลส่วนตัว
เหตุผลส่วนตัวที่จะไม่ทำงานกับฉันเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้น ฉันอยากให้เธอลองคิดดูใหม่นะ ฉันจะเสนอเงินเดือนให้เธอเป็นสองเท่า
นี่ คุณคิดว่าเงินของคุณซื้อได้ทุกอย่างเหรอคะ ฉันไม่รับข้อเสนอของคุณ
นี่คือสิ่งที่เธอตอบแทนฉันหลังจากที่ฉันช่วยเธอจากโจรหือนั่นเหรอ
ถ้าฉันรู้นะ ว่าคุณช่วยฉันแล้วมาดูถูกฉันแบบเนี้ย ฉันไม่ให้คุณช่วยฉันดีกว่า
นี่เธอหยุด ปากเก่งนักนะเธอ หรือว่า อันที่จริง ฉันไปขัดขวางเธอกับไอ้โจรหื่นนั่น
คุณคิดว่าคุณร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี จะมาพูดจาดูถูกคนอื่นยังไงก็ได้เหรอคะ
คุณหนันคุณหนันไอเดือคุณหนันกลับมาแล้วไอเดือ
เฮ้ย ป้าป้าคุณนันมาแล้วนายเคียมคุณนันมาแล้ว
คุณหนันคุณหนันไปไหนมาคะแล้วคุณหนันเป็นอะไรหรือเปล่าคุณหนันเฮ้ยไอเดือดู
ลูกนั้น มานานยัง
เมื่อกี้ค่ะเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลย
คุณหนัน ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะโอ้โหทุนหัวของป้าแล้วทำไมถึงกลับเอาป่านนี้ล่ะคะ
คือ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะป้า พอดีเกิดเรื่องนิดหน่อย
เกิดอะไรขึ้นนะลูกนั้น
คือ เจ้าของร้านนะสิพ่อ ตอนปิดร้านอ่ะ เขาล็อกห้องเก็บของโดยไม่รู้ว่าหนันอยู่ข้างในนั้น แล้วหนันก็ออกมาไม่ได้ หนันก็ไม่รู้จะทำยังไงโทรศัพท์หนันก็ไม่มี
แล้วคุณหนันออกมาได้ยังไงล่ะครับ
โชคดีที่เจ้าของร้านเขาลืมของ เขาก็เลยกลับมาเอาของที่ร้าน แล้วหนันก็ตะโกนบอกเขาว่ามีคนอยู่ในนี้เขาก็เลยเปิดประตู
นี่โชคดีนะคะ ที่คุณหนันไม่ต้องติดอยู่ในนั้นทั้งคืนน่ะ
ใช่ครับพี่น้องครับนี่พวกเราเป็นห่วงแทบแย่นะครับ
หนันขอโทษนะจ๊ะพ่อที่ทำให้พ่อต้องเป็นห่วงอะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกลูกนะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยนี่
คุณหนันทำงานที่ร้านไหนล่ะครับ ผมไปส่งนมที่ตลาดบ่อยเผื่อผมจะรู้จัก
สหัสจะรู้ไปทำไม
ก็เผื่อเกิดเหตุการณ์ในวันนี้อีกผมจะได้ไปตามคุณหนันถูกไงครับ
สหัสไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว
มองได้แต่มองและมองทุกทีด้วยใจไว้วัน มองได้แต่มองด้วยความต้องการให้เธอเข้า